จากภาพรวม ที่ผมมากับทางททท.นะฮะซึ่ง ก็มาชมเส้นทางการท่องเที่ยวจากเกาะรัตนโกสินทร์จนถึงวันนี้ก็ตอนนี้มาถึงเยาวราช ก็อยากจะเชิญชวนนะครับการที่เรามา จากเกาะรัตนโกสินทร์เราก็ลงรถไฟที่สถานีสามยอดใช่ไหมครับแล้วก็ จากสามยอดแล้วมาขึ้นที่
สนามชัย
สนามชัยนะครับ
ค่ะ แล้วก็วัดมังกร
แล้วก็มาสุดท้ายตรงที่วัดมังกรแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้แต่วัตถุประสงค์หลักวันนี้ที่มากับทางททท.ก็คือ ได้มามอบสัญลักษณ์ชานะครับซึ่งผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศคงเข้าใจแล้วนะว่าสัญลักษณ์ชาคืออะไร สัญลักษณ์ชาก็คือเป็นการร่วมมือระหว่างกระทรวง สาธารณสุขกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยททท.นะครับ ทำมาตรฐานของชาขึ้นมาซึ่ง ที่ไหนได้รับการมอบสัญลักษณ์ชานั่นเป็น ที่ยืนยันว่ามาตรฐาน ตรงนี้เนี่ย ให้สบายใจได้ว่ามีความถูกต้องตามกฎเกณฑ์ที่ทางสาธารณสุขได้กำหนดไว้เรื่องของ การป้องกันเรื่องโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยหลังจากที่ไม่มอบสัญลักษณ์ชาที่มิวเซียมสยามกับที่วัดอรุณนะครับ
ที่นี่
ก็ได้เดิน มาเรื่อยๆแล้วจนมาถึง
ค่ะที่นี่ก็ได้รางวัลที่นี่ได้รับรางวัล
มอบ จุดที่ 3 ก็คือเซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้แมนชั่นนะคะ
แมนชั่นนะครับซึ่งสถานที่นี้ก็ต้องบอกเลยว่า ผมเดินเข้ามาแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะประทับใจมากแต่ที่ประทับใจมากกว่านั้นก็คือ หลังจากที่ขึ้นที่สถานีวัดมังกรแล้วเนี่ยเดินเข้ามา ผ่านตอกซอกซอยต่างๆก็ได้แวะชิมอาหารมาตลอดทางนะครับสตรีทฟู้ดของประเทศไทยเราก็ยังเป็นจุดสนใจนะครับของชาวต่างชาติและที่สำคัญที่สุดนะฮะ ถ้าพวกเราใครได้มา เดินแล้วก็ทานอาหารในเยาวราชในสตรีทฟู้ดตรงนี้เนี่ย จะได้เห็น ความแปลกใหม่ก็คือเป็นเรื่องของ New Normal นะฮะ จากการที่เกิดโรคระบาดโควิด -19 เนี่ยก็เป็นผลดีนะฮะ สำหรับการที่เราได้ ปรับตัว นะฮะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวร้านอาหารผู้ประกอบการต่างๆเนี่ย เราได้เปลี่ยนแปลงเป็น เขาเรียกอะไรฮะปกติใหม่ใช่ไหมครับซึ่ง
วิถีปกติ
นะฮะวิถีปกติใหม่เนี่ยเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ย เพื่ออะไรครับเพื่อในอนาคตอันใกล้นี้ที่เราจะรับนักท่องเที่ยว ที่นอกเหนือจากคนไทยก็คือนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศ ซึ่งผมคิดว่า ในเมื่อเราผ่านตรงนี้จุดวิกฤตช่วงนี้ไปได้ ผมว่ามั่นใจว่า ทางท่าน นายกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยเรา ก็กำลังคิดต่อว่า ในระยะเวลาไหนที่ ควรจะให้นักท่องเที่ยว ชาวต่างประเทศเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยได้แต่